สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตเรื่องการส่งมอบมามอบงานดูซิว่าบ้านหลังนี้นะครับถ้าช่างส่งมอบงานให้ลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าจะรับไหม นะครับหลังนี้เมื่อกี้ผู้รับเหมาทำสามคนนะครับใช้เวลาน่าจะประมาณสี่สิบนาทีนะครับงานมีเฉพาะมุงหลังคาและติดตั้งครอบนะครับตอนนี้เขาแจ้งว่าเขาอยากจะส่งงาน สมมุติว่าผมเป็นเจ้าของงานนะครับมารับงานแล้วกันนะครับนี่เป็นไงครับการขึ้นแผ่นแรกเห็นไหมครับขึ้นแผ่นแรกขึ้นตามหลักการไหมครับที่ผมบอกแล้วว่าคลิปแรกเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนครูนะครับถ้าแผ่นแรกเบี้ยวหรือเอียงนะครับแผ่นที่สองก็จะเอียงตามด้วยเห็นไหมครับชายล่างเนี่ยก็จะไม่ตรงเลยทั้งสามแผ่นเห็นไหมครับจะแลบกันอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับนี่แค่สามแผ่นเองนะครับถ้าอาคารนี้มีแผ่นสัก ยี่สิบถึงสามสิบ แผ่นเนี่ยผมว่าปีกเนี่ยน่าจะตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วการแก้ปัญหาของช่างทำไงรู้ไหมครับตีเตาเอาหินเจียตัดไม่เอานะครับอย่างนี้ไม่เอาใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเรื่องการขึ้นแผ่นแผ่นแรกคือครูนะครับถ้าบอกว่าให้ชายยื่นยื่นมาสิบห้าเซนปีกซ้ายปีกขวาต้องสิบห้าเซนเหมือนกันส่วนการยิงสกรูนะครับการยิงสกรูเห็นไหมครับการยิงสกรู ในทฤษฎีบอกว่าแนวชายล่างเนี่ยนะครับแปรล่างเนี่ยของปลายยื่นเนี่ยให้ยิงทุกทุกหลังลอนนะครับส่วนแปรที่สองที่สามที่สี่เนี่ยนะครับให้ยิงที่ลอนประกบเห็นไหมครับลอนประกบอย่างนี้มีลอนประกบอยู่เห็นไหมครับให้ยิงที่ลอนประกบนี่ผมชี้ให้ดูยิงลอนประกบแล้วเว้นแล้วยิง แล้วเว้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งหลัง นะครับทำไมไม่ยิงทุกทุกหลังลอนล่ะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลังคาลั่นได้เพราะอย่าลืมนะครับเวลาเหล็กเจอความร้อนจากแสงหรือจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเกิดการขยายตัวนะครับพอขยายตัวถ้าเราไปยึดสกรูมันแน่นเกินไปเนี่ยมันก็พาให้ลั่นได้เหมือนกันเห็นไหมครับยิงสกรูบางตัวยิงเป็นไงครับอ้าวนี่เป็นไงครับเป็นไงครับนี่รั่วไหมครับนี่คือช่างกระทืบกระทืบกระทืบแล้วไปยิงไงมันต้องวัดครับงานฝีมือต้องวัดต้องดูระยะให้ดีนะครับนี่ถ้าอาคารยาวๆเนี่ยนะครับสกรูเลื้อยไปเลื้อยมายังไงเจ้าของงานก็ไม่รับนี่ขนาดสามแผ่นยังยิงพลาดเลยดีครับหลังนี้ไม่ต้องมีฝักบัวครับฝนตกใส่ตาเลยครับ เมื่อกี้ติดตั้งแผ่นแล้วสกรูแล้วนะ นะครับต่อไปเรื่องการติดตั้งครอบจริงๆแล้วผมว่ามันเริ่มตั้งแต่ออกแบบเลยเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องมาแนะนำวันข้างหน้าผมจะมาสอนการออกแบบครอบด้วยอย่างเนี้ยดูดิครับออกแบบครอบมามันไม่ได้มีสูตรชัดเจนนะครับว่าคุณต้องมาแปะกับตรงนี้ เราสามารถครอบให้เลยมาก็ได้หรือจะครอบสองลอนก็ได้ตรงนี้ไม่มีทฤษฎีผิดหรือถูกมันอยู่ที่ความเหมาะสมของอาคารถ้าอาคารโกดังลงอาคารยาวๆหลังคายาวๆเนี่ยครอบแค่ลอนเดียวเพียงพอหรือหรือเปล่าบางทีอาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะครับในทฤษฎีเขาบอกว่าหลังคายาวๆควรครอบอย่างน้อยสองลอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าลอนใดลอนหนึ่งมันตันยังไงมันก็มีอีกลอนหนึ่งรองรับน้ำอยู่เห็นไหมครับออกแบบมาแล้วเวลาสั่งของเป็นไงครับสั่งมาความยาวไม่พอไงครับแล้วนี่จะส่งงานเหรอส่งงานให้กับลูกค้าอย่างเนี้ยนะดูพวกเราดูเนี่ยมันได้ที่ไหนอ่ะเนี่ยขาดไปตั้ง หกเจ็ด เซนเนี่ยแล้วเดี๋ยวนะพอเจ้าของงานมาคอมเมนต์ปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณให้ดีนะครับโอเคไหมครับส่วนฝั่งนี้อ่าเห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับเวลาคำนวณเนี่ยเราต้องคำนวณเฉลี่ยทั้งสองด้าน ให้มันมีความมีขนาดที่ใกล้เคียงกันโดยเราคำนึงถึงหน้าครอบที่เราสั่งมาถ้าเราขยับเกินหน้าครอบจะลงได้ไหมเห็นไหมครับอันนี้หน้าครอบไม่ลงอ่ะเราเห็นไหมครับไม่มีท้องรอนรองรับอยู่ข้างล่างเลยและถ้าเกิดฝนตกมาน้ำลงบนนี้นี่น้ำฝนลงบนนี้ปึกปึกปึกมันก็ลงมาที่ปีกของหลังคาสุดท้ายมันก็ไหลลงไปบนที่นอนเขาอะครับ เป็นไง ไม่ใช่ที่นอนอย่างเดียวก่อนถึงที่นอนฝ้าไฟต่างๆเละหมดครับเละหลังนี้เละยังไงก็เละครับที่ผ่านมาเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าถ้าเราไปปรึกษาร้าน รีดหลังคาที่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะแนะนำเรา เห็นไหมครับนี่ประสบการณ์เห็นไหมครับเป็นไง ส่งไปยังไงก็ไม่ผ่าน หากเราไม่รู้ว่าทางโรงรีดเนี่ยเขา พับครอบได้ยาวสุดกี่เมตรเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยไม่เหมือนกันบางร้านพับบางร้านรีดนะครับโดยเฉพาะ หัวจั่วเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลนะครับบางร้านเขามีเครื่องรีดรีดได้ยาวตามใจลูกค้าเลยนะครับไม่ต้องต่อนะครับแต่หลังนี้เป็นไงครับดู ดูครับ ดู เห็นไหมครับติดตั้งแล้วมันไม่สุดอ่ะ ทั้งสองฝั่งไม่สุดนี่ผมคาดคาดเดาว่าช่างคิดว่าสั่งมาสั้นแล้วเฉลี่ยเอาครับเขาเรียกว่าเหลือ สองข้างให้มันเท่าเท่ากันอย่างเนี้ยผมว่าช่างเนี่ย ลักไก่ครับ ใช้ไม่ได้ลักไก่นะและขวดส่วนการตัดตั้งติดตั้งครอบตัดครอบข้างบนพวกเราดูพวกเราเห็นไหมครับมีรู มีช่อง บ้านเราเป็นไงครับนกกระจอก นกพิราบอย่างเนี้ยมันใช้ไม่ได้เห็นไหมครับการติดก็เห็นไหมสูงสูงต่ำต่ำตัดบากก็ไม่เนียนเห็นไหมครับคลิปที่ผ่านมาผมสอนวิธีการใช้กรรไกรโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วก็ยังมาตัดกันอย่างนี้เบียดด้านใดด้านหนึ่งอย่างเนี้ยใช้ไม่ได้เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยใช้ไม่ได้เลยการใช้เครื่องมือก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสรุปว่าหลังนี้นะครับ หลังนี้ถ้าผมเป็นเจ้าของงานผมให้รื้อรื้อแล้วใช้ได้ไหมครับ รื้อแล้วเอาแผ่นไปใช้ได้ไหมครับผมไม่เอาครับ เพราะว่าถูกเจาะไปแล้ว ยังไงก็ต้องไปซื้อแผ่นใหม่มาให้ผมครับ ถ้าไปซื้อแผ่นมาให้ผมใหม่เกิดอะไรขึ้นครับ เจ๊งครับ เมื่อเห็นหลังนี้ที่มันมีปัญหาเยอะแยะแล้วผมไม่รับงานแล้วหลังนี้นะเดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูหลังที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับตัดสวยงามติดตั้งครอบได้ตามมาตรฐานนะครับหรือติดตั้งแล้วเขาเรียกว่า ลูกค้าเห็นแล้วประทับใจอ่ะนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ โอเค เมื่อกี้ให้ดูหลังข้างในแล้วใช่ไหมครับ รับไหมครับเมื่อกี้ไม่รับนะครับนี่ผมบอกว่าผมจะพามาดูหลังที่มีคุณภาพขึ้นมานิดนึงนะครับดูนะครับหลังนี้เจ้าของบ้านเห็นแล้วน่าจะประทับใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับดูดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกว่าแนวชายล่างนะครับระยะยื่นนะครับ ให้ยิงทุกทุกหลังลอนแปรต่อไปนะครับเห็นไหมครับยิงลอนที่ซ้อนทับเห็นไหมครับนี่ซ้อนทับตรงนี้เห็นไหมครับซ้อนทับนี่ให้ยิงลอนซ้อนทับเว้นแล้วยิงนะครับอย่างนี้ทำดีไหมครับทำดีมากนะครับเห็นไหมทำสวยนะครับแนวสกรูเป็นไงครับแนวสกรูเป๊ะไหมครับนี่แนวสกรูเป็นแนวเดียวกันเห็นไหมครับแนวสกรูเป็นแนวเดียวกันหมดทั้งหลังอย่างนี้ให้นะครับอย่างนี้ให้เห็นไหมครับการตัดบากเห็นไหมครับการตัดบากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ากรรไกรโค้งซ้ายโค้งขวามาใช้ถูกต้องเห็นไหมครับถ้าตัดฝั่งนี้เป็นไงครับต้องใช้กรรไกร โค้งซ้ายถ้ามาตัดฝั่งนี้เป็นไงครับใช้กรรไกรโค้งขวาเห็นไหมครับเราต้องเลือกกรรไกรให้ถูกทางถ้าเรามีตัวเดียวมาตัดทั้งสองฝั่งเกิดอะไรขึ้นครับ ในมุมแบบนี้ ชิ้นงานก็จะ เป็นเวฟเป็นคลื่นนะครับไม่เรียบสนิททำให้ชิ้นงานดูแล้วไม่สวยงามการตัดต่างๆนะครับการตัดครอบช่างหลายๆท่านคุยกับผมว่าอาจารย์ครับทำไมไม่ตัดบากสี่สิบห้าล่ะ จำเป็นไหมครับ จำเป็นไหมผมบอกแล้วว่างานติดตั้งหลังคาเมทัลชีตไม่มีสูตรฉบับตายตัวนะครับถ้าเราเก็บเนื้อมากไว้อย่างนี้นะครับเก็บเนื้อไว้อย่างนี้นะครับโอกาสที่จะให้น้ำซึมเข้าไปหรือรั่วไหลเข้าไปที่ใต้ครอบเนี่ยน้อยมากนะครับหลังนี้แทบจะไม่ต้องใช้ซิลิโคนเลยเช่นเดียวกันกับตำแหน่งยิงสกรูนะครับจริงๆแล้วหลังลอนเนี่ยขึ้นไปสุดเลยนะครับยิงตรงไหนล่ะที่เหมาะสมผมเคยเจอนะครับ ผู้รับเหมาบางคนยิงตรงนี้บางคนมายิงตรงนี้ตัวนี้ไม่ยิงเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเจอลมแรงๆนะครับยิงตรงนี้หมดเลยเนี่ยมันยกครับมันฉีกครับเพราะฉะนั้นเวลายิงสกรูแล้วให้กะระยะนะครับหัวขอบหัวแหวนสกรูเนี่ยห่างจาก ขอบตัดเนี่ย ประมาณห้ามิลถึงหนึ่งเซน นะครับห้ามิลถึงสิบมิลเพราะเรายิงแล้วมันจะทำให้หัวสกรูเนี่ยไม่หลุดขอบเองครับหัวสกรูไม่หลุดขอบนะครับยิงลึกเกินก็ไม่ดียิงหลุดขอบก็ไม่สวยงามนะครับตรงนี้ก็ต้องต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันเห็นไหมการติดตั้งครอบฝั่งนี้ได้ฉากไหมครับหน้าปั้นลมด้านนี้ได้ฉากทั้งแนวอย่างนี้ถูกต้องถ้าติดตั้งแล้วไม่จับฉากงานออกมาเบี้ยวหมดเลยนะครับลูกฟูกด้านหน้านะครับด้านหน้าผมจะขีดให้ดูนะครับด้านหน้าอย่างนี้ ถ้าอาคารนี้ได้ฉากระยะ นะครับ ครอบนะครับกับหลังลอนต้องขนานกัน ไปจน สุดถึงปลายชายคาเลยนะครับจากหัวถึงปลายต้องขนานกันนะครับนอกเสียจากหลังคาอันนี้โครงสร้างนี้เบี้ยวหรือเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งครอบนี้ก็สามารถ เอียงตามแต่ต้องได้ฉากเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเน้นย้ำต้องขนานไปทางแนวของลูกลอนห้ามเบี้ยวห้ามชิดห้ามแคบด้านใดด้านหนึ่งนะครับโอเคนะครับตรงนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเราตรวจกับเจ้าของงานเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับจดบันทึก นะครับหรือถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก่อนที่จะส่งงานทุกครั้งทำความสะอาดนะครับเราต้องทำการบ้านของตัวเองก่อนทำความสะอาดตรงไหนไม่ดีตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก่อนที่จะจากกันไปนะครับใบรับรองใบรับประกันไงครับใบรับประกันของ BlueScope นะครับมอบไปกับเจ้าของบ้านนะครับหลังจากนั้นเราก็จบงานด้วยความสบายใจ ถ้าพวกเรามีข้อสงสัยอะไรต่างๆนานานะครับให้พวกเราเข้ามาคอมเมนต์นะครับหรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ